สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ เปิดธุรกิจเบสทายาทคนโตสมรักษ์ คำสิงห์ หลังเลิกหนุ่มหน้าตี๋ตงตงกฤษกร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรียกได้ว่ายุติความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงสำหรับเบสรักวนีย์ คำสิงห์ที่ได้ออกมาประกาศสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรมาสักพัก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดธุรกิจของเบสคำสิงห์หลังเลิกหนุ่มหน้าตี๋ตงตง ทั้งสวยทั้งรวย สินทรัพย์เฉียด 9 ล้าน โดยได้ตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจของเบสผ่านระบบบริการวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจร จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้า พบชื่อนางสาวรักวนีย์ คำสิงห์ถือหุ้นในบริษัทไม่ได้โม้จำกัด โดยมีสินทรัพย์รวมเฉียด 9 ล้านบาท ประกอบธุรกิจผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ โดยมีทุนจดทะเบียนปัจจุบัน 1 ล้านบาท ข้อมูลการถือหุ้น เบสคำสิงห์ถือหุ้นอันดับหนึ่งจำนวน 9,800 หุ้น คิดเป็น 98% ส่วนข้อมูลงบการเงินนำส่งปี 2564 พบข้อมูลดังนี้ สินทรัพย์รวมประมาณ 8 ล้าน8แสนบาท หนี้สินรวม 5 ล้าน4แสนบาท รายได้รวมประมาณ 9 ล้าน4แสนบาท รายจ่ายรวมประมาณ 6 ล้าน7แสนบาท และกำไรสุทธิประมาณ2ล้าน3แสนบาท เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ